เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียร์ โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อนแต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเออเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด สวัสดีค่ะ อ้าวขอเสียงให้ลิซ่าหน่อย เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียร์ โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ ช่วยร้องหน่อยค่ะแม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังก็จะได้ร้อน เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ดเอารอบสุดท้าย อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
คิดแล้วปลื้มแทบลืมพักผ่อน นอนก็นอนจนดึก ไม่ออกไม่เคยรู้สึก อะไรอย่างนี้มาก่อนอยากจะนอนก็นอนไม่ไหว ก็ใจไม่ยอมนอน ภาพดีๆมันตามมาหลอกจะนอนได้ยังไงเอ้านอนแล้ว ที่เธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เธอเขาแล้วเต็มเป่าเธอเราได้เต็มไปเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย มือขวาหน่อยแล้ว คิดแล้วเซ่อมันจะส้มหล่น จนต้องงงไปหมด เริ่มต้องอดหมดทางจะรักเธอได้ จะมีความหวัง ไม่ได้ใจ ยังไงและที่นี้จะตีได้ยังไง อยู่ดีดีเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เจอเขาแล้วเต็มเป่าเจอเขาได้เต็มไปเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย ขอบคุณสาวๆนะครับอ้าวช่วยกันเร็ว ดีที่เธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เจอเขาแล้วเต็มเป่าเจอเขาได้เต็มไปเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย แล้วเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ เธอได้เต็มเป่าเธอเขาได้เต็มไปเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเล
เสียงกรี๊ดดังๆให้กับหมอกล้องแล้วก็น้องแพงน้องจ๊ะจ๋าน้องกล้วยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับไม่ใช่
เต้นกันสุดพลังจริง
Dream Girl
Dream Girl
Dream Girl
อ๋อดีมโกนี่
อ่า
อะไรฮะ
คือ
คืออะไรครับ
คือจะไปเตรียมเต้นชุดต่อไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยใจเย็นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เนี่ยเรามาเพื่อเต้น
อย่าใช้อย่าใช้คำว่าเตรียมเพราะที่เราทำทั้งหมดเนี่ยไม่มีเตรียมเลย
คือจะบอกว่าวันนี้นะคะพอมีมีคอนเซปต์เรื่องของการเต้นเนี่ย
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา ค่ะ
ครับ
พวกเราสนุกกันมากอยากจะ
อ่า
เออ
เต้นแล้วให้เรามาทำไมเนี่ย
อ้าว
เพราะว่าอยากจะมาถามความรู้สึกไงที่
เอา
ใช่
วันนี้เนี่ยก้นครัวตัวแสบของเราได้มาเจอกับแฟนๆคลับแบบใกล้ชิดขนาดนี้อยากรู้ว่าสาวๆรู้สึกไงบ้าง
อ่ะถ้างั้นก็ถามป้าก่อนเลยอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ มีแฟนคลับมาชมด้วย แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจร้องเต็มที่ค่ะ
ใช่
ก็แสดงว่าอย่างน้อยๆว่าก้นครัวของเราเนี่ยก็อยู่ในใจหลาย ๆ คนเหมือนกันค่ะ
อ่าพี่จ้าจ๋าครับ
อ่า
ดีค่ะ
โอ้ยเร็วไปนิดนึงเร็วไปนิดนึง
คือ ก็คือเห็น
เหนื่อยเหนื่อย
เห็นฉันเต้นเมื่อกี้ไหม เห็นฉันเต้นเมื่อกี้ไหมเนี่ยโอ้ยมันก็เกิน
เออ
แหมพอพอพอ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวให้ป้าไปพักก่อนดีไหม
พอพอ
ให้ป้าไปพักก่อน
คะ
รู้สึกดีใจค่ะวันนี้ไม่เคยทำอะไรสดๆอย่างนี้มาก่อนนะคะแล้ว
ค่ะ
อันนี้สดมากสดจริงๆ
ก็มี สดมากแล้วก็มีแฟนๆมาแบบว่าตรงนี้เลยรู้สึก
ก็ขอเวทีกันด้วย
ชอบไหมคะ
เอาอีกไหมฮะ
ทำไม เอาอีกไหมเอาอีกไหมไปดีกว่าไปดีกว่า
เอา เอาอีกเอางี้ดีกว่าให้สามคนไปพักข้างหลังเพราะยังมีอีกหลายโชว์ขอเสียงปรบมือให้พี่กล้วยพี่จ๊ะจ๋าพี่แพงด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม